สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับข้อเหวี่ยงลูกค้านะครับ อีกชั่วโมงนึงจะมารับนะครับ ก็อันนี้ล้วงใส่ห่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันนะครับ ยืด5 มิลนะครับ ส่งมาวันนี้นะครับ ตอนเย็นส่งกลับนะครับอีก2 วันรอรับนะครับงานด่วนนะครับ ช่วงนี้ก็ มีคนมาช่วยงานเยอะนะครับ มีรับคนเพิ่มนะครับงานเร็ว เมื่อก่อนทำอยู่คนเดียวนะครับงานช้าแล้วงานเยอะด้วยนะครับเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะเสร็จนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมกันนะครับ อันนี้ก็เปิดแฟลชเชื่อมเลยซูมเข้าชิ้นงานเลย นะครับ มาดูกันครับ เชื่อมยังไงก็ได้นะครับ ขอให้อยู่นะครับอย่าให้หลุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปปาดออกอยู่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องสวยมากนะครับสวยมากก็ บางทีก็ ติดไม่นานนะครับสวยมาก เชื่อมบางๆบางทีก็สวยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยแข็งแรง นะครับเท่ากับเชื่อมไม่ดีเชื่อมไม่ดีส่วนมากจะแข็งแรงนะครับ เรามาดูกันนะครับยาวๆเลยนะครับ การเชื่อมจะเชื่อมไม่เกิน10 นาทีหรอกนะครับ <coughs> จะเดินนะครับจากทางนี้ไป ปื๊ดนะครับมาถึงนี่ก็จะหยุด นะครับแล้วก็เดินอีกทีหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับมาดูกัน นี่ครับ อันนี้ผมเชื่อมเองนะครับ ให้ดูหน้าก่อนเดี๋ยวว่าไปจ้างช่างเชื่อมที่ไหนมาเชื่อมโชว์นะครับ <laughs> เชื่อมเองนะครับ เสร็จแล้ว นะครับหนึ่งข้างนะครับเดี๋ยวถอยกล้องก่อนนะครับ ลายมันจะ ไม่เน้นสวยนะครับเน้นใช้งานนะครับเน้นซึมลึกนะครับ ทีนี้ก็เดินต่ออีกหน่อยหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จหนึ่งด้านแล้วนะครับนี่ครับเสร็จหนึ่งด้านแล้ว นะครับ ข้อเหวี่ยงยังไม่ทันร้อนเลยนะครับ เน้นหัวหน่อย ช่วงหัวชอบแตกชอบกระเทาะนะครับห่วงนี่ครับข้อเหวี่ยงยังไม่ทันร้อนเลยนะครับ แต่ความร้อนไฟใช้เยอะอยู่นะครับ ความร้อนใช้100 กว่าเลยนะครับไฟ เสร็จเรียบร้อยครับหนึ่งข้าง ครับข้างสองต่อเลยนะครับ เดินโค้งต่อ ย้ำหัวหน่อยครับ ตรงหัวนี่ชอบกระเทาะนะครับ เวลาเชื่อมชอบกระเทาะตรงนี้ครับ เน้นหน่อย โอเคครับ ต่อไปก็กลับฝั่งนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ไม่ถึง10 นาทีนะครับอย่างที่บอก ไอร้อนขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปปาดนะครับรอหายร้อนก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับ เน้นอยู่นะครับทนนานนะครับ ไม่ค่อยเน้นสวยถ้าเน้นสวยต้องเชื่อมพวกท่อเดินท่อโชว์ลายอะไรพวกนี้ นะครับแต่อันนี้เน้นเอาอยู่นะครับนี่ครับ ทุกตัวนะครับผ่านมือผมหมดนะครับ ตอนล้วงเนี่ยผมอาจจะให้ คนอื่นล้วงก็จริงนะครับแต่ตอนเชื่อมผมเชื่อมเองตอนตั้งศูนย์ตอนอัดส่งงานผมส่งเองนะครับ ก็ถ้าทำคนเดียวทุกขั้นตอนก็ มีผู้ช่วยว่าทำไมล่ะครับ <laughs> นี้ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ จัดให้เนียนๆเลย มีรับประกันนะครับห่วงแตกร้าวห่วงเราอย่างดีเลยนะครับอัดแน่นโดยที่ไม่ต้องเชื่อมข้างเลยนะครับอัด500 ถึง 600 ปอนด์นะครับต่ำกว่านั้นไม่ส่งงานครับล้วงทำให้ใหม่นะครับ ไม่ผ่าน QC ไม่ส่งงานนะครับข้อเหวี่ยงซิ่งโรงกลึงช่างต้อมวัดศีลเพชรบุรีนะครับ